ยินดีต้อนรับสู่MotorMindช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสโลกยานยนต์ ในมุมลึกไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวรถใหม่รถคอนเซ็ปต์แห่งอนาคต หรือการเจาะลึกทุก detail ที่ทำให้รถแต่ละคันแตกต่าง ไม่เหมือนใคร ถ้าคุณคือคนที่รักรถรักความแรงรักการขับขี่คุณมาถูกที่แล้วครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง และรอชมคอนเทนต์ยานยนต์ใหม่ๆ ได้ทุกสัปดาห์ วันนี้เราจะมาพูดถึงรถกระบะที่หลายคนรอคอยหนึ่งในตำนานที่กลับมาอีกครั้ง พร้อมการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นั่นคือ Toyota Hilux Travo 2026 ชื่อนี้ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่ง ความทนทาน และการครองถนน ในทุกสภาพเส้นทางไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายภูเขาสูงป่าทึบ หรือแม้แต่ถนนในเมือง Hilux คือตำนานที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วทั่วโลก และในปี 2026 Toyota กำลังยกระดับตำนานนี้ไปอีกขั้นกับ Hilux Travo นี่ไม่ใช่แค่การ minor change นี่ไม่ใช่การอัปเกรดเล็กๆ แต่คือการปฏิวัติภาพลักษณ์รถกระบะด้วยดีไซน์ ล้ำอนาคต เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดห้องโดยสารหรูหราไฮบริดทรงพลัง และระบบความปลอดภัยที่ล้ำหน้าที่สุด Hilux Travo 2026 ไม่ได้เกิดมาเพื่อบรรทุกเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดมาเพื่อสืบทอดตำนานและก้าวสู่อนาคตของรถกระบะอย่างแท้จริง มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ Hilux Travo 2026 ถูกออกแบบใหม่หมด ทั้งคันตั้งแต่แรกเห็นคุณจะสัมผัสได้ถึงความดุดันแข็งแรงและโมเดิร์นกระจังหน้าขนาดใหญ่ รับกับไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวที่คมกริบเหมือนสายตานักล่ากันชนหน้ามีเส้นสายเฉียบคม พร้อมชิ้นส่วนที่ช่วยด้านอากาศพลศาสตร์ฝากระโปรงมีเส้นหนุนลึกเพิ่มความบึกบึน และทรงพลังมองด้านข้างจะเห็นซุ้มล้อขนาดใหญ่รองรับล้ออลลอยลายสปอร์ตที่ดูพร้อมลุยทุกเส้นทางสัดส่วนของตัวรถถูกออกแบบ ให้สมดุลทั้งยาวกว้างและสูงกำลังดีด้านท้ายมากับไฟท้ายเลดทรง CSHAP E ที่ดูทันสมัย พร้อมฝากระบะดีไซน์ใหม่ และโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่สะดุดตา ก้าวเข้ามาด้านในจะรู้เลยว่านี่ไม่ใช่Hilux แบบเดิมที่เราคุ้นเคยอีกต่อไปห้องโดยสาร Travo 2026หรูหรา และล้ำสมัย ไม่แพ้ SUV รุ่นท็อปแผงคอนโซล หน้าออกแบบแบบอนาคตมาพร้อมจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่แบบลอยตาแผงเรือนไมล์ดิจิทัลเต็มรูปแบบรองรับการเชื่อมต่อไร้สายทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay วัสดุภายในใช้หนัง และวัสดุพรีเมียม นุ่มมือตกแต่งด้วยไฟ Ambient เพิ่มบรรยากาศสุดหรูโตโยต้าพยายามผสมผสานความทนทาน และความหรูหราเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เรื่องความสบายไม่ต้องห่วงที่นั่งทั้งด้านหน้าและด้านหลังออกแบบมารองรับการเดินทางไกลรุ่นสูงสุด มาพร้อมเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าอุ่น และระบายอากาศได้ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน และเครื่องเสียง JBL ระดับพรีเมียมเสริม ด้วยพื้นที่เก็บของอัจฉริยะโตโยต้าเข้าใจแล้วว่าคนซื้อกระบะยุคใหม่ ไม่ได้ต้องการเพียงแค่ความแกร่งแต่ยังต้องการความสะดวกสบายและความหรูหราด้วย หัวใจสำคัญที่สุดอยู่ที่ขุมพลัง Hilux Travo 2026 มาพร้อมทางเลือกหลายแบบทั้งเบนซินดีเซล และที่ทุกคนจับตามองคือเวอร์ชันไฮบริดโตโยต้านำประสบการณ์ด้านไฮบริดที่สร้างชื่อเสียงจาก Prius และรุ่นอื่น ๆ มาพัฒนาให้เข้ากับกระบะอย่างลงตัวเครื่องยนต์ผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงควบคู่กับความประหยัด และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมการเร่งแซงลื่นไหลด้วยแรงบิดทันใจจากมอเตอร์ไฟฟ้าแต่ก็ยังมีพละกำลังมาก พอสำหรับการบรรทุกหรือลากจูงหนักๆ ตัวเลขสมรรถนะคร่าวๆ รุ่นพื้นฐานอยู่ที่ประมาณ 200 แรงม้าขยับขึ้นไปถึงเกือบ 300 แรงม้า ในรุ่นไฮบริดแรงบิดเหลือเฟือสำหรับงานหนัก หรือการลุยออฟโรดระบบเกียร์มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ ยินดีต้อนรับสู่MotorMindช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสโลกยานยนต์ ในมุมลึกไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวรถใหม่รถคอนเซ็ปต์แห่งอนาคต หรือการเจาะลึกทุก detail ที่ทำให้รถแต่ละคันแตกต่าง ไม่เหมือนใคร ถ้าคุณคือคนที่รักรถรักความแรงรักการขับขี่คุณมาถูกที่แล้วครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง และรอชมคอนเทนต์ยานยนต์ใหม่ๆ ได้ทุกสัปดาห์ วันนี้เราจะมาพูดถึงรถกระบะที่หลายคนรอคอยหนึ่งในตำนานที่กลับมาอีกครั้ง พร้อมการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นั่นคือ Toyota Hilux Travo 2026 ชื่อนี้ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่ง ความทนทาน และการครองถนน ในทุกสภาพเส้นทางไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายภูเขาสูงป่าทึบ หรือแม้แต่ถนนในเมือง Hilux คือตำนานที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วทั่วโลก และในปี 2026 Toyota กำลังยกระดับตำนานนี้ไปอีกขั้นกับ Hilux Travo นี่ไม่ใช่แค่การ minor change นี่ไม่ใช่การอัปเกรดเล็กๆ แต่คือการปฏิวัติภาพลักษณ์รถกระบะด้วยดีไซน์ ล้ำอนาคต เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดห้องโดยสารหรูหราไฮบริดทรงพลัง และระบบความปลอดภัยที่ล้ำหน้าที่สุด Hilux Travo 2026 ไม่ได้เกิดมาเพื่อบรรทุกเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดมาเพื่อสืบทอดตำนานและก้าวสู่อนาคตของรถกระบะอย่างแท้จริง มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ Hilux Travo 2026 ถูกออกแบบใหม่หมด ทั้งคันตั้งแต่แรกเห็นคุณจะสัมผัสได้ถึงความดุดันแข็งแรงและโมเดิร์นกระจังหน้าขนาดใหญ่ รับกับไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวที่คมกริบเหมือนสายตานักล่ากันชนหน้ามีเส้นสายเฉียบคม พร้อมชิ้นส่วนที่ช่วยด้านอากาศพลศาสตร์ฝากระโปรงมีเส้นหนุนลึกเพิ่มความบึกบึน และทรงพลังมองด้านข้างจะเห็นซุ้มล้อขนาดใหญ่รองรับล้ออลลอยลายสปอร์ตที่ดูพร้อมลุยทุกเส้นทางสัดส่วนของตัวรถถูกออกแบบ ให้สมดุลทั้งยาวกว้างและสูงกำลังดีด้านท้ายมากับไฟท้ายเลดทรง CSHAP E ที่ดูทันสมัย พร้อมฝากระบะดีไซน์ใหม่ และโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่สะดุดตา ก้าวเข้ามาด้านในจะรู้เลยว่านี่ไม่ใช่Hilux แบบเดิมที่เราคุ้นเคยอีกต่อไปห้องโดยสาร Travo 2026หรูหรา และล้ำสมัย ไม่แพ้ SUV รุ่นท็อปแผงคอนโซล หน้าออกแบบแบบอนาคตมาพร้อมจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่แบบลอยตาแผงเรือนไมล์ดิจิทัลเต็มรูปแบบรองรับการเชื่อมต่อไร้สายทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay วัสดุภายในใช้หนัง และวัสดุพรีเมียม นุ่มมือตกแต่งด้วยไฟ Ambient เพิ่มบรรยากาศสุดหรูโตโยต้าพยายามผสมผสานความทนทาน และความหรูหราเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เรื่องความสบายไม่ต้องห่วงที่นั่งทั้งด้านหน้าและด้านหลังออกแบบมารองรับการเดินทางไกลรุ่นสูงสุด มาพร้อมเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าอุ่น และระบายอากาศได้ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน และเครื่องเสียง JBL ระดับพรีเมียมเสริม ด้วยพื้นที่เก็บของอัจฉริยะโตโยต้าเข้าใจแล้วว่าคนซื้อกระบะยุคใหม่ ไม่ได้ต้องการเพียงแค่ความแกร่งแต่ยังต้องการความสะดวกสบายและความหรูหราด้วย หัวใจสำคัญที่สุดอยู่ที่ขุมพลัง Hilux Travo 2026 มาพร้อมทางเลือกหลายแบบทั้งเบนซินดีเซล และที่ทุกคนจับตามองคือเวอร์ชันไฮบริดโตโยต้านำประสบการณ์ด้านไฮบริดที่สร้างชื่อเสียงจาก Prius และรุ่นอื่นๆ มาพัฒนาให้เข้ากับกระบะอย่างลงตัวเครื่องยนต์ผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงควบคู่กับความประหยัด และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมการเร่งแซงลื่นไหลด้วยแรงบิดทันใจจากมอเตอร์ไฟฟ้าแต่ก็ยังมีพละกำลังมาก พอสำหรับการบรรทุกหรือลากจูงหนักๆ ตัวเลขสมรรถนะคร่าวๆ รุ่นพื้นฐานอยู่ที่ประมาณ 200 แรงม้าขยับขึ้นไปถึงเกือบ 300 แรงม้า ในรุ่นไฮบริดแรงบิดเหลือเฟือสำหรับงานหนัก หรือการลุยออฟโรดระบบเกียร์มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ